อ๋อสวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยช่อง KhnMeuxng TOY นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในการรีวิวตัวการ์ดนะครับ รอบเนี่ยตัวการ์ดนะครับจะแถมกับขนมโอโตรินะครับรอบก่อนๆเนี่ยจะคุ้นเคยกับ ทางของโอเดนย่านะครับผมที่เป็นขนมลักษณะจะเหมือนกัน ก่อนจะลงมาจากบริษัทเดียวกันนั่นแหละครับผมแต่ว่า รอบนี้คือมาลงกันที่โคโตรินะผมก็เป็นการ์ดมาสค์ไรเดอร์นะครับมีให้สะสมทั้งหมดเจ็ดสิบ กว่าแบบนะครับผมจำไม่ได้นะครับผมอยู่ทางด้านหลังนะครับขออนุญาตพลิกดูแป๊บนึงครับผม มีให้สะสมทั้งหมดเจ็ดสิบสองแบบนะครับก็ แบ่งกันแบบเป็นสามสิบสองกับสามสิบสองครับมีแบบ R กับ R กับ เอส อาร์ หรือเปล่านะผม มี R กับ อาร์ อาร์ นะครับผมโอเคก็น่าจะเป็นการ์ดธรรมดากับการ์ดที่เป็นเลเซอร์นะครับผมเดี๋ยวเรามา แกะกันเลยก็ได้มาจากเซเว่นนะผมได้มาทั้งหมดสิบสองห่อนะผมเดี๋ยวเรามาแกะ ตัวการ์ดออกจากห่อขนมแล้วกันนะเนี่ยตัวการ์ดนะผม ขออนุญาตแกะออกมาจากห่อขนมทั้งหมดสิบสองห่อก่อนแล้วกันนะครับ มาจากตัวถุงนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ซองแรกแล้วกันนะครับผมเนี่ยก็ไปแกะไปแล้วนะครับสำหรับซองแรกนะผมก็แกะออกมาปุ๊บนี่ครับก็ได้เป็นในส่วนของตัว เป็นการ์ดน่าจะเป็นการ์ดพิเศษนะผมเนี่ยมีเป็นเป็นวิบวับเป็นเลเซอร์แบบนี้นะครับผมก็เป็นใบที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับ เนี่ย kamen rider ด้านหลังก็ จะเป็น ตีโลโก้โอเดนย่าครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวการ์ดเนี่ยมันเรียกว่าเป็นการ์ดของโอเดนย่านั่นเองผมแต่ว่า มา แบ่งมาแจกจ่ายมาแถมกับตัว โคโตรินะครับผมโคโคริ นี่ผมใบที่สองก็ซ้ำมาเลยครับผมนี่ ได้สองใบซ้ำมาเลยครับ ถัดมา ครับผมใบที่สาม มาลุ้นนะผมจะได้ซ้ำหรือเปล่านะครับ ซ้ำไม่กลัวนะผม อ่ะดูจากด้านล่างไม่ซ้ำนะผมนี่ ก็เป็นใบที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะผมก็ พลังนะผม ตัวการ์ดเนี่ย สวยงามนะผมได้การ์ดพิเศษมาทั้งหมดสามใบ ใบที่สี่นะครับ แกะออกมานี่ครับใบที่สี่ก็เป็นวิบวับเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจนะครับว่าการ์ด ธรรมดาหรือว่าเป็นการ์ดพิเศษกันแน่นะครับผม นี่แบบนี้ แกะต่อแกะต่อ นี่ครับก็ วิบวับเหมือนเดิมนะผมตัวนี้เป็นใบที่ เจ็ดสิบห้านะครับ อีกใบนี่ก็ซ้ำครับผมซ้ำสามใบนะครับผม ทำไมมันมาอยู่ด้วยกันแบบนี้ไม่เข้าใจนะ อ๋อ ใบที่ เจ็ดนะครับผมมาลุ้นครับว่าจะได้การ์ดแบบไหนนะครับ นี่ก็ซ้ำนะครับผมเนี่ยครับซ้ำ ไปที่แปด ครับผมซ้ำนะครับผม รู้สึกดวง ดวงโคตรไม่ดีเลยครับซ้ำมาติดต่อกันเลยนะครับ ใบที่เก้าโอเคครับผมซ้ำสี่ใบนะครับ นี่ การ์ดนี้ไม่ซ้ำผมเป็นตัวที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับ อีกสองใบ ไป ที่สิบเอ็ดนี่ครับผมได้เป็นตัว ช็อกเกอร์นะครับผมนี่ก็ การ์ดดูแปลกกว่าเพื่อนนะครับแล้วก็บริเวณขอบนะครับขอบตรงนี้ อ่ามันจะเป็นสีออกทองทองนะครับผม น่าจะเป็นการ์ดพิเศษหรือเปล่านะเพราะว่า ตัวการ์ดอื่นๆที่มีเนี่ยด้านขอบเนี่ยจะเหมือนกันหมดครับแต่ว่าตัวนี้ที่ผมได้เนี่ย ขอบมันจะเป็นออกสีแบบสีทองทองนะครับผม นี่ลักษณะแบบนี้ ก็น่าจะเป็นการ์ดพิเศษนะครับตัวนี้ แกะมาแกะมาแกะมา ปุ๊บนี่ครับก็ได้เป็นการ์ด ธรรมดาอีกหนึ่งใบนะครับผม ก็ถือได้ว่า การ์ดพิเศษกับธรรมดาเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ตัวการ์ดเนี่ย จะเป็น ขอบเนี่ยจะเป็นขอบทองครับแต่ว่าภาพพื้นหลังเนี่ยจะเป็นภาพแบบธรรมดานะครับส่วนการ์ดธรรมดานะครับผม คือตัวการ์ดเนี่ย อาจะเป็นเลเซอร์นะครับผมแต่ว่าตัว พวกขอบนะครับผมก็จะเป็นขอบสีปกตินะครับผม ก็ถือได้ว่าเปิดมาทั้งหมด สิบสอง ซอง สิบสอง ห่อเนี่ยเราได้ ถ้านับเป็นแบบนะผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แบบนะครับผมก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นซ้ำนะครับผม ซ้ำซะส่วนใหญ่ ก็ อัตราการซ้ำต้องบอกเลยค่อนข้างจะโหดเหมือนกันนะ เพราะว่า ตัวการ์ดเนี่ยมีให้สะสมทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่ทันไรก็ได้ซ้ำมาโคตรเยอะนะ แสดงว่าอัตราการซ้ำเนี่ย น่าจะค่อนข้างจะเยอะนะตัวการ์ดเนี่ยคิดว่าห่อ ที่ผมได้มาเนี่ยมันจะอยู่ในห่อเดียวกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเปิดแบบนี้ต้องรู้แล้วว่าแต่ละห่อเนี่ยน่าจะซ้ำโคตรเยอะนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การเปิดการ์ดนะครับผม kamen rider นะผมก็นี่เลยครับผมผลประกอบการวันนี้นะครับก็เนี่ยครับจะมีการ์ดแนวนอนตัวนี้เพิ่มมาหนึ่งใบนะแล้วก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็นี่ครับได้เป็นการ์ด พิเศษนะผมนี่แบบนี้ หนึ่งใบนะดูครับจะยกตัวอย่างเอาการ์ดพิเศษกับธรรมดามาเทียบกันแล้วกันนะครับ นี่ ครับตัวการ์ดพิเศษ กับธรรมดาธรรมดากับพิเศษนะครับผมเนี่ย ตอนนี้ชักเริ่มไม่แน่ใจนะว่าตัวไหนจะเป็นธรรมดาตัวไหนจะเป็นพิเศษนะครับผมแต่ว่า คิดว่าตัวด้านขวาเนี่ยน่าจะเป็นการ์ดพิเศษนะครับเพราะว่า มันไม่มีนะผมมีเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้นแต่ว่าการ์ดแบบเนี้ยที่เป็นแบบเลเซอร์นะผม มีเกือบทั้งหมดนะครับก็คิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นการ์ดพิเศษครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ใครได้การ์ดอะไรกันบ้างนะครับผม ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ